คุณผู้ชมเคยประสบปัญหากับการหาที่อยู่อาศัยในทุกวันนี้บ้างไหมครับ
ทำงานมาก็สักพักแล้ว คอนโดเดี๋ยวนี้ก็ดูแพงจัง อยากมีคอนโดจะเป็นไปได้ไหมนะ
เป็นไปได้สิครับ โครงการสวยๆที่เอามาให้ดูกันในวันนี้ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
ภาระค่าใช้จ่ายก็เยอะๆ แล้วจะผ่อนคอนโดไหวเหรอคะ
โครงการนี้ราคาจองและผ่อนเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อเดือน ไหวไหมล่ะครับ
แต่คอนโดราคาแบบนี้ต้องอยู่ในหลืบแน่ๆเลย การเดินทางจะสะดวกเหรอคะ
โครงการอยู่บนถนนงามวงศ์วานที่เราคุ้นเคยกันดี มีทั้งร้านอาหารห้างสรรพสินค้าและสิ่งอำนวยความสะดวกเต็มไปหมด คนขับรถก็สะดวกเพราะอยู่ใกล้ทางด่วน และที่สำคัญมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลผ่านหน้าโครงการ และสถานีที่ใกล้ที่สุดคือสถานีจุฬาเกษม ห่างไปเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นครับ
ไม่ได้ออกไปไหนแบบนี้ อย่างนี้มันจะเบื่อไหมคะ
ที่นี่มีส่วนกลางให้ใช้ทุกวันอย่างไม่มีเบื่อครับ เพราะมากถึง เก้า โซนรวม สามสิบ Facility ไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าทำสวยในโคซาลอน ทำงาน นั่งอ่านหนังสือ จะเล่นฟิตเนส โยคะ ว่ายน้ำ ต่อยมวย ปีนเขา วิ่งจ็อกกิ้ง หรือเล่นบาส ที่นี่ก็มีตอบโจทย์ให้หมดครับ และที่สำคัญเขายังยกส่วนกลางสวยๆ ขึ้นไปไว้ชั้น รูฟท็อป ให้คุณได้ใช้ส่วนกลางต่างๆ บนวิวที่สูงที่สุดในย่านงามวงศ์วานครับ
ดีหมดแล้วนะคะ แต่กลัวอยู่อย่างเดียว ห้องต้องแคบแล้วก็ต้องอึดอัดแน่เลยค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ เขาจัดมารูปแบบหน้ากว้าง การจัดสรรปันส่วนเนี่ยทำให้รู้สึกว่าไม่อึดอัด อยู่สบายครับ ตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแอบดู
คอนโด
พิธีกรเมื่อกี้เขามาเสนอสิ่งที่น่าสนใจให้คุณเป็นไงฮะ
น่าสนใจมากค่ะ
นี่เรามาอยู่ในคอนโดโครงการใหม่ล่าสุดบนถนนงามวงศ์วาน
ค่ะ
ใช้ชีวิตให้ศรีวิไล
ที่ New Noble งามวงวาน
งามวงศ์วานนะฮะเขามาเปิดห้องตัวอย่าง
เย่
เปิดสำนักงานขายให้เราเข้ามาชม แล้วคืออยู่ในจุดห้องที่เป็นราคาต้นเอาเขาครับ
ค่ะ ว้าว
มันเป็นห้องขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตร
อืมนี่คือ ยี่สิบสองเหรอ
ใช่แต่ ยี่สิบสอง ที่เขาจัดวางคือห้องมันหน้ากว้างนะคุณเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าเออมันไม่ได้รู้สึกเป็นช่องแคบๆหรือเป็นห้องตอนลึกมันก็ทำให้รู้สึกดูโล่งมากขึ้นดูโปร่งมากกว่าห้องทั่วไป
อ๋อ ใช่ ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบอยากได้ห้องกว้างๆ
ค่ะ
คุณก็ไม่ต้องกั้นตรงกลางตรงนี้ครับ ก็คืออยู่ให้มันเหมือนกับสตูดิโอให้มันที่ที่รวมกันไป
อืม ก็เดินเข้าออกสบาย
ครับ แต่ถ้าใครอยากจะให้ความเป็นสัดเป็นส่วน
ๆค่ะ
private ขึ้นนิดนึงก็กั้นแบบนี้ครับ
ให้มันดูเป็น one bed ไปก็แล้วแต่ตัวคุณ
บานเลื่อนเข้ามา ใช่ก็จะได้อารมณ์
ค่ะ
แบบห้องหนึ่งห้องนอน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากขึ้น
อืม
โครงการนี้นะครับ ความน่าสนใจคือในห้องเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ
fully furnished
fully furnished มีเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบชุดนะครับ
ค่ะ
นี่เรามาให้เห็นภาพรวมห้องไซส์ขนาดเริ่มต้นก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ
อืม
ก็เป็น one bed สองขนาด
อืม
จะเป็นไงกันตามดูกันเลยครับ นี่ครับ
สำหรับห้องนี้ค่ะ ก็เป็นห้องขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร
อืมคือเนื่องจากว่าที่นี่เขามีห้องตัวอย่างทั้งหมดถึง สี่ ห้อง เมื่อกี้เราเริ่มกันที่ขนาดไซส์เล็กที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม
layout เนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่ห้องนี้เขากั้นเป็น one bed ชัดเจน
อ๋อก็จะแบ่งสัดส่วน
นี่นะครับก็จะได้ให้เห็น อ่า เรามีพื้นที่ living area นะครับ
ชัดเจน
แล้วก็มีกั้นเป็นผนังทึบ
อ๋อค่ะ
นะครับเปิดประตูเข้าไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นห้องนอนอยู่ด้านใน
ปึ๊บ ใช่ เธอปิดประตูเลยนะ
นะครับ
ฉันจะดูหนัง
โอเคก็ปิดประตูเข้ามาได้นะครับ
อ่าเธอไม่ต้องเปิดมา เพราะฉันดูหนังอยู่ใช่
ก็จะแยกกันเป็นสัดเป็นส่วน
ค่ะ
คุณดูหนังอะไรทำไมคุณถึงไม่ให้เปิดตรงนี้
ไม่ให้เปิดค่ะ ไม่ให้เปิดค่ะ
นะครับแหมน่ากลัวนี่ก็เป็นห้องที่ สอง ที่นี่นะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เป็นขนาดที่ one bed ที่อยู่ได้สบายนะครับ
อืม
ต่อไปจะเป็นขนาดห้องถัดไปห้องที่ สาม
โอเค
เข้ามาในห้องนี้ครับ
ค่ะ
เป็นห้องตัวอย่างห้องที่ สาม ที่โครงการนี้เป็น one bed เหมือนกัน แต่วันเป็น one bed ที่ขนาดพอใหญ่ขึ้น
อืม
ฟังก์ชันที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันจะเติมเต็มได้มากขึ้น
ค่ะ
อ่ะเหมือนอย่างคุณน้องเนี่ยอยากจะได้ห้องสักห้องหนึ่งเป็นคอนโดใช่ไหมครับ
ค่ะ
อยากจะมีฟังก์ชันอะไรใช้งานในห้องบ้าง
ฟังก์ชันใช้งานในห้อง ก็จะชอบพื้นที่ส่วน living ที่มีขนาดสบายๆ
ครับ
ไม่ได้ดูอึดอัดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้องมีครัวที่เป็นครัวปิด
อืม ครับ อ่า
เพราะดิฉันจะชอบจกอะไรแรงๆกิน
อ๋อ แล้วแต่งตัวสำคัญด้วยไหม
อะไรอย่างนี้ สำคัญด้วยจริงๆอืม
อืม จะบอกว่า ห้องนี้แหละน่าจะตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานที่คุณน้อง
พูดมาทั้งหมดอ๋อขออนุญาตรูดบัตรเลยค่ะ
พร่ำมานะครับว้าว เดี๋ยวฮะ ขอดูก่อน ดูกันก่อนครับนี่อันดับแรกคือห้อง
อ๋อ ค่ะ
living area
อืม
ถามว่าปกติ living area ที่เราเห็นเนี่ย อย่างห้องอื่นๆนี่ก็จะมีฟังก์ชันที่เป็น เป็นที่นั่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีที่นั่งดูทีวี มันก็เริ่มแน่นแล้ว
อืม
ที่นี่ครับมันต่อเชื่อมโยงเห็นไหมครับ ยาวมานะครับ จนถึงขั้นมีที่วางโต๊ะอาหาร เป็นโต๊ะกลมนี่ก็นั่งจริงแล้วก็นั่งกันได้สี่สามสี่คนเลยรอบโต๊ะนะครับ
อ๋อ ใช่
แล้วก็มีฟังก์ชันเหลือๆเนี่ยเชื่อมต่อกันไปหมดดังนั้นคุณจะนั่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะ ไม่ว่าคุณกำลังหิวหรือหรือคุณกำลังนั่งพักผ่อน
ใช่ ถูกต้อง
ทำให้คนในห้องเนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกันในพื้นที่เดียว
ใช่นี่ก็คือห้องแรกแล้วว่ามีพื้นที่สำหรับอะไรครับ
โอเค
คุณสามารถทำ built-in ตู้เก็บของเก็บรองเท้าด้านนอกได้ด้วย
อืม ใช่ ซึ่งห้องนี้นะคะ โครงการนี้เนี่ยเขาให้มาแบบ fully furnished นะ
ราคานี้ยังให้ fully furnished อีกเหรอครับ
แน่นอนค่ะ
โอ้โห
คือให้มาหมดเลย ซึ่งหมายความว่าคุณไม่ต้องไป worry ว่าคุณจะต้องคอยแบบว่าแบก
อ่า
โต๊ะแบกเก้าอี้แบกอะไรขึ้นมา เพราะว่าเขามีมาให้หมดแล้ว อย่างเช่น เริ่มจากอะไรบ้าง
ดูสักนิดนึงครับ
โซฟาแล้วก็มีโต๊ะกลางค่ะ
มีโซฟาชุดโต๊ะกลาง
แล้วก็มีชั้นวางทีวีตัวนี้
นะครับ นี่นะ ก็คือเฟอร์นิเจอร์หลักมีครบแล้ว
ใช่
นะครับ ครับ มีโต๊ะกินข้าวเขาให้ที่นั่งมาเนี่ยสองที่นั่งนะครับ
ค่ะ ใช่ ก็ให้มาแบบนี้เลยโต๊ะทานข้าว
ครับ
ก็สบายๆ
ใช่
อ๋อ สวงสวีทกัน
โต๊ะ ที่สำคัญ นี่เชื่อมต่อกันเลย ก็คือพื้นที่
ค่ะ ครัวปิด
ทำกับข้าวสะดวก
ค่ะ
คือถ้าเป็นครัวไทยอ่ะ
อืม
ครัวฝรั่งไม่มีปัญหาหรอก แต่พอเป็นการทำแบบครัวไทยอาหารไทยอ่ะกลิ่นเนี่ยจะรุนแรงมาก
อืม ถ้าเป็นครัวฝรั่งนี่เป็นยังไงนะ
Excuse me do you want any menus
อ่าโอเค ถ้าเป็นครัวไทยอะคะ
อ่า อยากกินอะไรครับ
โอเค
ไม่ใช่ครับคือเมนูอาหารที่ทำเนี่ยครับกลิ่นของอาหารไทยมันมีเครื่องเทศเยอะใช่ไหมครับเนี่ยพอมีครัวปิดใช่ไหมแล้วติดกับระเบียง
ค่ะ อื ม
คุณสามารถที่จะทำกับข้าวแล้วคุณก็เปิดระเบียงออกไปนะครับแล้วคุณก็ปล่อยให้อากาศมันโฟลว์ไปได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วดูเฟอร์นิเจอร์เขาให้มานะครับ ก็ได้เป็นเคาน์เตอร์ครัว
อืม
นะครับ มีสองฝั่งเลย
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยคือมันเป็น top มันเป็นหินสังเคราะห์
อืม
มันก็ทำให้เราดูดี
ค่ะ
มีฐานะนะครับและที่สำคัญคือราคาเฉลี่ยเริ่มต้นน่ะอยู่ที่
อืม
หกหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางเมตร ไม่ค่อยมีที่ไหนนะครับ ถ้าราคาประมาณนี้ แล้วก็ให้วัสดุเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ ก็จะโชว์คุณผู้ชมหน่อยเพราะว่าแม้ฮะพอเวลา แปดโมงเช้า
อ่า
นะครับ หกโมงเย็นเราทำอะไรครับ
ค่ะ เคารพธงชาติ
เคารพธงชาติแล้วผมไม่ใช่ผมกำลังรูดมูลี่ขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
และมูลี่นี้โครงการมอบมาให้ด้วยแถมมาแล้วนะครับ
อืม
เป็น
ทำรางรางม่านกันตรงนี้ให้สวยงามเรียบร้อย
นี่ เป็นมูลี่มาให้นะครับ
ค่ะ
คุณมาดูครับ พื้นที่ด้านนอกเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่จัดวางคอมเพรสเซอร์แอร์และ
อืม
เครื่องซักผ้า
ค่ะ
นะครับ มีอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดูครับความกว้างของมัน คุณสามารถที่จะวางของวางโต๊ะวางอะไรตรงนี้ได้ด้วยอีกนะครับ ว่ามันมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างใช้งานได้
ค่ะ
คุณนี้คุณหาที่เล่นโยคะใช่ไหม
อ่า
นี่คุณก็เล่นตรงนี้ได้
โอ๊ย ฉันไม่เล่นตรงนี้หรอก ฉันลงไปส่วนกลาง
ทำไมครับ ส่วนกลางเขาเยอะจริงๆนี่คุณครับ
เออ อืม
คุณเหมือนมีกึ่งๆเป็นแบบ walk in closet ใช่ไหมฮะ
Walk-in closet
คือคุณมีตู้คุณดูดิครับ เนี่ย
ตู้
ความ
นี่คือให้มา
ให้มานี่นะครับนี่มันลึกลึกความลึกเนี่ย
ใหญ่มาก
แนวตลอดแนวนี้เลยนะครับ
ค่ะ
คุณเปิดเข้าไปข้างในเนี่ยคุณสามารถไหมครับใส่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรได้เยอะเลย
ค่ะ
นะฮะเข้าไปข้างในลึกเลย แล้วก็มีมุมแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้
เป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งโครงการให้มาเรียบร้อยพร้อมชั้นวางของ
ใช่ครับ มีชั้นตรงนี้อีก คุณจะวางกระเป๋าใช่ไหมครับ วางอะไรได้
อืม ต่อมาเป็นโซนห้องนอน
ไอ้นี่เข้ามาข้างในนะฮะจริงๆแล้วไอ้พวกไอ้ชั้นนี้ที่เป็นโครงไว้เนี่ย
อ่า
มันก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นมาเนาะ
เป็นสัดส่วน ค่ะ
นี่เข้ามาเป็นด้านในนะครับ วางเตียงนอนไว้
เตียงก็วางได้ใหญ่พอตัวเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ห้าฟุต
ค่ะ
คุณใส่ queen size ลงไปได้ และที่สำคัญครับ กระจก ปกติเราจะเคยเห็นทั่วไปเนี่ย กระจกอาจจะให้แค่แบบ อาจจะมาแค่จากตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับแต่โครงการเขาพยายามทำให้มันดูโปร่งโล่งขึ้น
อ่ะ
ถ้าคุณนอนบนเตียงก็พูดง่ายๆว่าระยะกระจกก็ลงมาถึงประมาณใกล้ๆกับระดับ
คุณก็ยังจะเห็นวิวในระดับสายตาตื่นมาก็คือเห็นฟ้าเห็น
เตียง ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นกระจกขึ้นไปทั้งหมด
อะไรไป
ใช่ ครับผม
ซึ่งห้องนี้ก็จะได้แอร์ด้วย
อืม
โครงการนี้ทั้งโครงการค่ะ เพดานสูง สองจุดห้า เมตรนะคะ ส่วนผนังเนี่ยเราจะได้แบบฉาบเรียบทาสีขาว ใครอยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็เอาวอลเปเปอร์มาติดเอา
ครับ
ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็คือได้แบบนี้เลย
พวกฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปคุณมีกระจกบานใหญ่นะครับนี่ยาวไปจนติดผนังนี้นะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นช่องด้วย เราก็จะใส่พวกของกระจุกกระจิกพวกยาสีฟันแปรงสีฟันอันใหม่ๆเนาะหมดแล้วเราก็หยิบต่อได้
อ่า
ตรงนี้ก็สบายๆไม่ต้องเดินตัวแฉะๆออกไปหยิบข้างนอกอ่ะถูกไหมเขาก็เจาะช่องตรงนี้ไว้ให้ด้วยค่ะ
อ่า ถูกต้องนะครับ แล้ว ครับ
ซึ่งช่องนี้เราก็ใส่ของที่จะใช้
อืม เหลืออีกห้องหนึ่งห้องสุดท้าย
อืม
ถ้าคุณบอกว่านี่พื้นที่การใช้สอยภายในห้อง อยากได้มากกว่านี้
ทำยังไง
อยากได้ความรู้สึกเหมือนบ้านไหม
อยากอยู่แบบอยู่บ้านอยากได้ feel บ้าน
อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ
อืม ค่ะ
สามสิบสี่จุดแปด ตารางเมตร ตามไปดูกันครับ
โอ้โห
หายใจออกไหมฮะ
หายใจแทบไม่ออก
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ใครเหยียบฉัน
อ๋อครับผมผมเองครับ คือนี่เป็นห้องตัวอย่าง
<laughs> ค่ะ
ของไทป์ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนี้
อืม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง คือ
อืม
อันเนี้ยมันได้ครบจริงๆ
ครับ
ครบในที่นี้หมายความว่าในแต่ละส่วนในแต่ละ part ของการใช้งานเนี่ย
อืม
มันได้เต็มที่อย่างเช่นคุณเข้ามาถึงปุ๊บ
ใช่
คุณได้โซนรับประทานอาหารอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะคุณจะได้โต๊ะเต็มๆอย่างนั้นที่โครงการเขาให้มาแล้วเรียบร้อยสำหรับสี่ที่
อ่า โต๊ะใหญ่ๆสี่ที่เลย
ใช่ เสร็จแล้วตรงเนี้ยก็เป็น part ของ living
ครับ
ซึ่งก็นี่ไง ฉันก็ดูของฉันไป คือแบบคุณก็ทานข้าวของคุณไป
อ่า ถูกต้อง
เออ ก็แบ่งส่วนกันชัดเจนดี
ครัวที่นี่เป็นครัวตัวยู เดินเข้ามาธรรมดาไม่ได้
อ๋อค่ะ
เดินมาคุณต้องรูปนี้ครับ
อืม
นี่เห็นไหมครับคุณ อีกทีไหมฮะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ครับผมครับ
ก็คือคุณทำครัวเสร็จปุ๊บ
ครับ
ก็เสิร์ฟเลย
ถูกต้อง
อยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
ถูกต้องแล้ว
เก็บจะเก็บกวาดล้างจานอะไรเอากินเสร็จอ่ะแกฉันฝากด้วย
อ่า อ๋อดีเลยนะฮะ คุณสะดวกมากเลยนะฮะ
ฝากล้างสะดวกไหมคะ
ผมว่าสะดวกคุณไม่สะดวกผมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ชั้นวางของด้านบนอ่ะก็ให้มาครบเหมือนกัน
ใช่ใช่
ก็เต็มที่เลยทีเดียวนะคะ
นะครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วน living area ที่เนี่ย มันก็เลยเป็นพื้นที่รวมกันใหญ่ๆ แบบนี้
ใช่ ที่เหมือนอยู่บ้าน
ครับ
ขอเข้าไปดูห้องนอนเล็กตอนเลยละกัน
คือห้องนี้เขาจัดเฟอร์นิเจอร์มาให้เป็นห้องนอนเรียบร้อย
ค่ะ อืม
ครับ ก็คือมีฐานเตียงขนาดสามฟุตครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
และมีตู้เสื้อผ้า ตู้ใหญ่มาให้เบ้อเร่อเลย
อ๋ออันนี้คือวางเตียงสามฟุตครึ่งได้เลยเนาะ
ใช่ครับนี่วางได้เลย คุณนอนไปได้เลย
อ๋อ
ก็เท่ากับว่าห้องนี้เนี่ยจัดเป็นห้องนอนไว้สองห้องนอน
ค่ะ
ถ้าเกิดใครที่มองว่า
ให้ตู้เสื้อผ้าด้วย
อยากได้แบบเหมือนอารมณ์เหมือน
ถ้า
two bed นะ
อืม
นี่ก็คุ้มราคามาก
ค่ะ
ครับผม ห้องนอนหลัก
ค่ะ
Master Bedroom ครับ ขอเชิญ Lady First เลยครับ
อ่าโอ้ย
โอ้ครับผมแหมเดินได้เป็น lady มากนะครับ
ชนทุกเทป
ครับผม
ตู้เสื้อผ้า
มีแล้ว
โต๊ะหัวเตียง
มีแล้ว
ที่สาวๆสามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้เลย
ครับผม
นะคะฐานเตียง กระจกบานใหญ่เช่นเคย ห้องน้ำเนี่ยสะดวกเขาก็สบายเราเหมือนกัน
ครับ เพราะอะไรครับ
อ่ะก็แขกมาก็คือเข้าตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่เราก็ใช่ว่าจะลำบากไง เราก็มันก็อยู่ตรงห้องนอนพอดี
ครับ ติดกับห้องนอนก็คือใช้แชร์กันได้สะดวก
ใช่
โดยที่ไม่ไปรบกวนความเป็นส่วนตัวเราในห้องพูดง่ายๆ
ค่ะ อ่าใช่
นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆก็เหมือนกับห้องน้ำ
ค่ะ
ทุกห้องนะครับที่ได้มา นี่
โอเค
และทั้งหมดนี้ก็เป็นห้องตัวอย่าง ทั้งหมดที่โครงการ New Noble
งามวงศ์วาน
นั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับใครที่ดูโครงการนี้แล้วรู้สึกถูกใจหรือติดใจก็แวะมาชมห้องตัวอย่างกันได้นะคะ มีทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันตามที่เราพาไปดูเมื่อกี้
ครับ กับจุดเด่นที่โครงการนี้นะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่ใกล้เดอะมอลล์งามวงศ์วาน
ใช่ ซึ่งเส้นงามวงศ์วานนี่ก็ลัดเลาะไปเชื่อมต่ออะไรได้มากมาย
ใช่
จริงๆทำเลตรงเนี้ยอยู่ใกล้กับทางด่วนด้วย
อืม ขึ้นทางด่วนนี่ออกไปนาทีเดียวถึงทางด่ว่น
ใช
ในอนาคตนี่ก็จะเป็นรถไฟฟ้าวิ่ง
ค่ะ
ที่นี่มีรถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกันได้ถึงห้าสาย
โอ้โห สีอะไรบ้าง
ศรีวิไลศรีวิไลไหมล่ะฮะ
สุดๆค่ะ
ก็มีตั้งแต่สายสีน้ำตาลไปเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ค่ะ อืม
เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียว ครบถ้วนการใช้ชีวิต จะเข้านอกออกเมือง
อืม ค่ะ
ได้หมด และนี่ก็มาพร้อมกับราคาที่คุ้มค่าแบบที่หาไม่ได้ในย่านนี้ด้วย
ยังไม่พอแค่นั้นค่ะ
มีอะไรอีกฮะ
ส่วนกลางไงคะ
โอ้โห คุณ Facility หลากหลายมากๆ นะครับ
อืม
แบบที่เรียกได้ว่าให้มากกว่าราคาคอนโด
เรียกได้ว่าที่นี่นะคะ คุ้มค่าในราคาที่โดนใจนะคะ อยู่กับความศิวิไลบน New Noble งามวงศ์วานนะคะ
โอ้โห ครับต้องครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ
ให้กดใช้และกดแชร์ อ้าว กดใช้ทำไม
ไม่ใช่ครับ ขอให้คุณกด
ไลค์
และกด
กดแชร์
แชร์ครับผมนะฮะ คลิปนี้ให้เราด้วยนะครับที่
ค่ะ
Channel ของ Living Sneak Peek นะครับ แล้วพบกันใหม่โครงการหน้านะครับ กับรายการ
แอบดู
คอนโด